ถ้าคุณชอบ Beyblade แล้วอยากทบทวนว่าตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมามี Beyblade เกิดขึ้นมาแล้วกี่ยุค ทุบ Beyblade เบาๆบนหน้าจอสองครั้งแล้วตามมาฟังกันเลย Beyblade ของเล่นประเภทลูกข่างที่เปิดตัวครั้งแรกในประเทศญี่ปุ่นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โดยบริษัทของเล่นชื่อดังอย่างทาคาระโทมิตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา Beyblade ได้ผ่านการพัฒนาและปรับปรุงมาหลายยุคหลายสมัยและในที่สุดก็ได้กลายเป็นของเล่นที่นิยมทั่วโลก
และ
ยุคแรกของ Beyblade ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า จนถึงปี สองพันห้า Beyblade รุ่นแรกเปิดตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มีการ์ตูนแล้วก็อนิเมะมังงะสนับสนุนความนิยมของเด็กและเยาวชนในยุคนี้ประกอบไปด้วย
เก้า เพิ่ม
สาม หลักคือ หนึ่ง Attack Ring เป็นส่วนที่ใช้โจมตี
สอง
Weight Disc ส่วนที่เพิ่มน้ำหนัก และ สาม Blade Blade ซึ่งเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าฐานของลูกข่างนั่นเอง ยุคที่ สอง Metal Fight Beyblade
ประมาณ
ช่วงปี สองพันแปด ถึงปี สองพันสิบสอง
ยุคนี้
มีการหยุดผลิตไปช่วงหนึ่ง Beyblade ก็กลับมาอีกครั้งในปี สองพันแปด ภายใต้ชื่อ Metal Fight Beyblade หรือ Beyblade Mutant Fusion ในยุคนี้มีการเปลี่ยนแปลงไปมาก
ลูกข่าง
โดยส่วนหลักทำจากโลหะเพื่อเพิ่มน้ำหนัก
โดย
และความเสถียรในการหมุน ดูแค่ชื่อก็รู้แล้วมั้ง ยุคที่ สาม ของ Beyblade Burst ขึ้นช่วงปี
เกิดขึ้น
สองพันสิบห้า Beyblade Burst มีคุณสมบัติพิเศษ
นี้
เป็นลูกข่างที่สามารถแตกออกเป็นชิ้นส่วนได้ โจมตีอย่างรุนแรง ทำให้การเล่นในยุคนี้ตื่นเต้นมากขึ้น ลูกข่างในยุคนี้ประกอบไปด้วย สาม ส่วน นั่นก็คือ Energy Layer Force Disc และล่าสุดที่ทำให้ทุกคนรู้จักกันดี กับ Beyblade X ในปี
กับ
สองพันยี่สิบสาม จนถึงปัจจุบัน ปี สองพันยี่สิบสาม Beyblade ได้เปิดตัว Beyblade X การพัฒนาล่าสุดนี้มาพร้อมกับมังงะแล้วก็อนิเมะเหมือนเดิมความตื่นเต้นให้กับแฟนๆ ด้วยรูปแบบสนามใหม่ ความเร็วแบบใหม่อย่าง Extreme Dash และยังมีตัวละครและทีมที่น่าสนใจ และนี่คือยุคต่างๆทั้งหมดของ Beyblade คุณชอบ คุณเชียร์ยุคไหน อย่าลืมกดติดตามไว้ แล้วด็อกเตอร์จะแวะมาอีก ย้ำ แล้วคุณชอบ Beyblade ในยุคไหนมากที่สุด ลองบอกด็อกเตอร์หน่อย